ผลกระทบการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้ผู้ประกอบการรับจ้างทำขนม เร่งทำขนมรับวันฮารีรายอ ยอดสั่งจองลดไปกว่า 60% ค่ะ หลังจากมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ไปทั่วโลก มีการจำกัดการเดินทางการประกอบศาสนกิจ หลายศาสนาก็ดูเงียบเหงา ปีนี้ทำให้ยอดสั่งจองในการทำขนมหายไปกว่าครึ่ง นางฟาติมะขันแก้ว ผู้ประกอบการรับจ้างทำขนมในชุมชนอิสลาม เขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด ต้องลดการจ้างงานลูกมือในการทำขนม เพื่อเตรียมงานรับวันฮารีรายอ ลงเหลือเพียงแค่ 2-3 คนเท่านั้น นางฟาติมะขันแก้ว ผู้ประกอบการรับจ้างทำขนมกล่าวกับทีมข่าวว่า ปีนี้ยอดสั่งจองหายไปเยอะอีกทั้ง พี่น้องชาวมุสลิมต่างกลัวว่าจะไม่มีการจัดงานรื่นเริงวันฮารีรายอ บางรายจะจัดเลี้ยงกันภายในครอบครัวเท่านั้น ส่วนยอดสั่งจองทางฝั่งเมียนมาก็งดเพราะปิดด่าน ตอนนี้ยังมีการทำขนมประเภท เส่งเพและซูหยี่ราคาตั้งแต่ถาดเล็ก 500 บาท จนถึงถาดใหญ่ราคา 2,000 บาท วันฮารีรายอเป็นวันรื่นเริงประจำปี ชาวมุสลิมจะไปเยี่ยมเยือนพ่อแม่ญาติพี่น้อง เพื่อนบ้าน เพื่อให้อภัยต่อกันในสิ่งที่ผ่านมา เป็นวันที่ทุกคนมีความสุขมาก มุสลิมจะมีการประกอบพิธีกรรม พร้อมเพรียงกันทั่วโลกในวันอีดิลฟิตรี มุสลิมทุกคนจะต้องจ่ายสกาดฟิตเราะห์ บริจาคทานแก่คนยากจนด้อยโอกาสทางสังคม ในวันฮารีรายอ ชาวมุสลิมจะเดินทางกลับภูมิลำเนาของตน มาร่วมประกอบพิธีกรรมทางศาสนาโดยพร้อมเพรียงกัน ได้พบปะสังสรรค์กับเพื่อนญาติพี่น้อง เพื่อจะได้ขออภัยต่อกันตรงกับวันขึ้น1ค่ำเดือนชวาล ซึ่งเป็นเดือน10ตามปฏิทินอิสลาม เป็นวันออกบวชหรือศีลอดของเดือนรอมฎอน ซึ่งทางพี่น้องชาวไทยมุสลิมจะมีการดูเดือนหรือดวงจันทร์ในค่ำคืนของวันศุกร์ที่ 22 เดือนพฤษภาคม 2563 นี้ เพื่อกำหนดวันฮารีรายอต่อไป